พี่น้อง สุดยอดเลย นี่ ครบเป็นแถวเลยพี่น้อง ช่วงนี้ละ โอ้ ได้หลายอยู่เนาะ เดี๋ยวนี้มันใหญ่แล้วเนาะพี่น้อง เบิ่งแม่ สบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้กะ ตอนแรกนี่กะเฮาสิมาขุดอันน่ะจีไนหรือว่าเขาเจ้าเอิ้นแม่นหยังบ่ฮู้เนาะพี่น้อง อยู่บ้านเอิ้นนี่ บ้านเฮานี่เขาเจ้าเอิ้นว่าจีไนเนาะ เดี๋ยวเฮาไปขุดนำกันว่า เดี๋ยวนี้ก็มันมีแล้วบ่ จั่งนี้แหละพี่น้อง เฮามาเบิ่งนำกันเนาะว่า ตัวมันสิใหญ่ส่ำใดแล้วเนาะพี่น้อง ตอนกลางคืนมันฮ้อนหลายพี่น้อง อาเมียตุปาปิตุจันตุเตมาแล้ว อาเมียนี่มาเสือเต็กกูเทลอ ดูมาแล้วเหรอเว้ย อ๋อ มาแล้วมาแล้ว มาสอน โอ้ ได้หลายอยู่เนาะ เดี๋ยวนี้มันใหญ่แล้วเนาะพี่น้อง เบิดเลยพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาขุดนำกันนะว่านี่ เขาเจ้าเฮ็ด สอนเนาะ อย่างนี้จะไปเจ็ดเด้อ สอนเนาะ อู้รู้ติด เดี๋ยวเฮามาขุดนำกันนะว่าขุด หลังอัดว่าแต่เขา นออุทัยเปียนะฮะ เบิ่งเนาะ หน่อไซกำลังอันนั้นครบอยู่เนาะพี่น้อง นั่นตัวแบบติดๆ ติดๆ ของมันเลย ขันยากะกะแม่ เฮ้ย มา หน่อไปละอย่างนี้ แล้วจะเฮาเสียเนี่ยกลับมาแล้วก็เฮาสิกลับไปบ้านเลยพี่น้องเนาะมื้อนี้ มาหมดละ นั่นแต่ตอนนั้น เออ ที่ปาติดติดติดเลย เอามาไปคนละ ที่จะแค่ดูหาหน่อถอนเลย ดูแล อาเมียกูเจ้ มาป้าเมียกับกูเจ้จี เอาตัวเจ้าละ เบกกี้มั้ย นี่ มานี่มา ขันยากะนี่มา น้องเต้ขันยากะ ได้หลายแล้วนี่ เบิ่งพี่น้อง ได้คนละตกมานี่ เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยกะละ เตี้ยกะละ ยืดหมดเปลือกสิ นี่ มา เดี๋ยวนี้จับได้แล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาฮู้นำกันว่าสิใหญ่แล้วบ่เนาะ นี่ ทางในคนพี่น้อง เมื่อเทื่อนี้ฮู้เดียวก็มันมีสองโตเนาะพี่น้อง โตผู้แล้วก็โตแม่เนาะ เอาโทรศัพท์อยู่เขา ตักกะตีเนาะ นี่นะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งตัวมันก่อน ยัง โอ้ ใหญ่แล้วเนาะพี่น้อง เบิ่งเลย โธ่ ใหญ่สุดแล้วบัดนี้ เอา ยาวแล้วแต่ว่ากี่จุดเลย เอาก็เป็นจากกันนู่นละฮะ ไปซอกแล้วก็ นี่เลย งัวก็นอนอยู่นี่หมดเลยเนาะ ตอนแรกก็ แล้วแม่ที่ปองว่า นู่นหมูเลย ป้าโธ่ มื้อนี้งัวก็กลับมาหลายแล้ว นะ ว่าแต่ปานู่นแหละ ฟาลาเตนู่นหูหาแท้ตินะ งามมากฮะ นู่นงามมากเด้อ ลาซาจะ เมื่อนั้นเนาะ ใส่นี่ สองคนก็กำลังหาขุดจีไนอยู่พี่น้อง แล้วที่ปาติดจากการดูที่ไหน โอ้ อันนี้ก็ถ้าว่า หรือว่าคั่วกิน หรือว่าตำแจ่วก็แซ่บเนาะพี่น้อง นี่ ครบเป็นแถวเลยพี่น้อง เสือก็คือกันอีก อันนี้ เฮ้ย เสือที่ไหน ติจูดูอยู่เนี่ย อย่าเขาจับดีเจ้า ดูหน่อยแม่ล่ะ
แม่ ติจูแม่
มัวล่ะ เอาขมัวล่ะ มัวล่ะ เฮ้ย มอเปอยู่แล้ว มาเดี๋ยวไปเอาอย่างนี้ล่ะ อันนี้จะเป็นตัวแม่เนาะพี่น้อง หน่อยซื่อๆ กี่เลย เหมือนเลย เมื่อไรเผา บางเทื่อสิกลับจะได้เนาะ ฝนสิตกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปเฮาชมบรรยากาศอันน่ะ เส้นทางไปนำกันเนาะพี่น้อง เฮาสิกลับยามใดก็เฮาไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง เบิ่งเนาะพี่น้อง มาเจอแล้วเจ้า <laughs> เบิ่งบ่แจ้งนะพี่น้อง นี่ ทางในมัน <laughs> มันอยู่ไหนจ๊ะ เนาะ เสือ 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 มาเปียนี่ เบิ่งเด้อ ตัวนี้นี่ ตัวผู้เนาะ พี่น้อง โอ้ย ตีนเนี่ยเจ้าที่เนี่ย ให้ขาดเลย เบิ่งเลยพี่น้อง สุดยอดเลย เดี๋ยวนี้ใหญ่แล้วเนาะพี่น้อง เอา ก็จึง เดี๋ยวมาใส่ก็กำลังเห็นอันนั้น มาเห็นอันนั้น ฮูหนึ่งอีกแล้วพี่น้อง เฮาไปเบิ่งนำกันเนาะว่า อยู่นี่ แล้วนั่นตอนกลางคืนนี่มันฮ้อนหลายพี่น้อง หน้าหัวสุก นี่มาใส่สองคน นี่ลงก็เขาเจ้าบ่เห็นแล้ว หมดละ หมดเอ้ย จะดี มาหมดให้ เฮ้ย จุดมาหมดให้ เอาขอแต่มาเจอกัน บรรยากาศยามแลงเด้อ